โอ้กำลังเป็นกระแสนะเรื่องปลาปลานิลคางดำเนี่ยปลานิลคางดำนะฮะเออกำลัง กำลังเล่นเอาเถิดเจ้าล่อระหว่าง ซี พี กับโครงการราชดำริอยู่นะ <laughs> เออนะเออ
คือคือ
น่าสนใจดีสมเจียมยังทนไม่ไหวนะเออ
คืออย่างนี้มี มีมีคนเคยพูดไว้ว่าโจรเนี่ย
อืม
จะร่วมมือกันตอนปล้น
เออ
จะสามัคคีตอนแบ่งสมทรัพย์สินที่ปล้น
เออ
และจะทะเลาะกันตอนถูกจับได้
อ่าซัดกันไปซัดกันมาใช่ป่ะเออ
จะแตกวง ใช่
เออ
ซี พี กับกรมประมงเนี่ยมันก็จับมือกันตอนที่ไอ้
มีผลประโยชน์มีแสงมีอะไรเออ
หากินกับมัน ไม่ผลประโยชน์
เออ
แต่ว่าตอนนี้พอมันพลาดมันก็โยนลูกกัน
อะไรไม่ว่าไอ้เจ้าของโครงการตายไปแล้วด้วยชิบหายมึงจะเถียงกันยังไงเฮ้ย มึงจะโยนโยนกลองก็ไม่ได้มึงจะโยนการโครงโยนกองไปโครงการราชดำริก็ไม่ได้นี่มึงโดนหนึ่งหนึ่งสองอีกเออ
มันตอนนี้ตอน ตอนนี้มันคือมันโยนกันอ่ะซีพีบอกว่าไอ้ไอ้ไอ้ลูกไอ้ปลาไอ้ปลาปลานิลคางดำเนี่ย
เออ
มันมันส่งส่งให้กรมประมงแล้ว
เออ
กรมประมงประมงบอกไม่มีไม่มีบันทึกการรับ
อืม เออนั่นไงนะคือเจตนาเนี่ยเราดูปลาก็รู้ว่ายังไงมึงก็เป็นปลานิลแค่อ่ามันเป็นเป็นต่างอ่าสปีชีส์กันใช่ป่ะ
คือคือเนี่ย
ปลาหมอยังไงมันก็ไม่เหมือนปลาหมอมันไม่มีความใกล้เคียงปลาหมอเลยนะครับแล้วแต่ไปตั้งชื่อมันปลาหมอคางดำไงนี่แหละไอ้จอมันถึงลงรณรงค์เฮ้ยยังไงมันก็คือปลานิลปลานิลปลานิลไอ้ห่ามันไม่ใช่ปลาหมอมันทรงปลานิลชัดๆแต่ไปบิดเบือน อ้างชื่อว่าเป็นปลาหมอเพราะกลัวเขาจะเนี่ยปลานิลมันเป็นสปีชีส์เอเลี่ยนไงแดกทุกอย่างเออนะฮะ
ก็ไอ้สสของก้าวไกลจิรัฏฐ์หรือไงก็ชัดเจนเลยว่าเรียกปลานิลคางดำ
เออ ถูกต้อง
ตอนนี้
อืม
นะ ตอนคือ
มันไม่ได้มีความเป็นใกล้เคียงปลาหมอเลยไอ้เหี้ยยังไงมึงก็ปลานิลไอ้เหี้ยพี่น้องดูเอานะครับอืม
ผม คือนักข่าวอ่ะถูกสั่งให้เรียกอย่างนั้น
ไม่เรียกตามพ่อเลยมึงโดนหนึ่งหนึ่งสองไอ้ชิบหายกูบอกก็ปลาหมอก็ปลาหมอมึงจะปลาปลานิลเหี้ยอะไรใช่ปะ
ข่าวทีวีออกทุกช่อง
<laughs> เออ
นะ แต่คือคืองานนี้มันมันคือมันถึงตอนโดนจับได้ไงโจรมันก็ทะเลาะกันอะโยนกลองกัน
เออโจรทะเลาะกันนะครับระหว่างซีพีกับกรมประมงเป็นล่อกันนะ
ซีพีกรมประมง
เออเออ
ใช่
เออ
ต่างคนต่างโทษอยู่คนเนี่ย
เออเออเออดูดิมันจะลากไปถึง พ่อผู้ใหญ่บ้านไหมเออ
และแล้วกลายเป็นว่าไอ้ที่ไอ้ซีพีอ้างว่าส่งคืนกรมประมงเนี่ย สุดท้ายก็คือไม่มีไม่มีคนไปค้นมา แต่โพสต์เมื่อปีที่แล้วหรือไงเนี่ย
อืม
บอกว่าเป็นการเอ่อ พูดด้วยวาจา
อืม
ไม่มีบันทึก
อืม คุณ
ไม่มีบันทึกซึ่ง
คุณเอส เอส ดี ดี บอกว่าเรียกปลานิน ซี พี ก็ได้ครับไม่ได้มันไม่แฟร์ไม่ไม่แฟร์นะไปเรียกปลานิน ซี พี ไม่ได้เพราะมันไม่ใช่โครงการของ ซี พี ซี พี เป็นแค่ผู้รับสนอง เออ คุณจะไปเรียกปลานิน ซี พี ไม่ได้คุณต้องเรียกปลานินมหิดล
แต่ เขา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 เรียกปลาเนนจิตรตา
เอ อปลานินจิรดาสามเออเออใช่ใช่เออ
ปลาเนนจิตรตา อ่า ชื่อมันชื่อนั้น
เออ
นะครับ แต่คนคนได้ประโยชน์จากตรงนี้มาหากินที่เอาเอาปลานิลมาขายคือ ซี พี
เออเออเออ
ปลานิลนี่ออกมาที่ผมเห็นครั้งแรกปีปีแถวปีสี่แปดนะ
ครับ
ที่มีคนขายเนี่ยเอามาเอามาเผาเนี่ยประมาณนึงเนื้อเนื้อหวานอร่อยเลย
อืม อืม
นะครับแล้วมีหลายขนาด แต่ว่าตอนนั้นออกมาครั้งแรกก็ถูกแต่ตอนนี้แพงชิบหายเลย
เออเออ เออ
คือคือลูกลูกเล่น ซี พี แหละครับ
อืม
ปลานิลแล้วก็ปลาทับทิมอีก
อืม
นะครับ
อืม
ออกมาแรกๆเนี่ยถูกแต่ตอนเนี้ยปลาทับทิมเนี่ยแพงกว่าปลากระพง ทั้งที่ปลากระพงเนื้อละเอียดกว่า
ใช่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 เออ
คุณภาพดีกว่า ใช่ นี่นี่คือลูกเล่นของ ซี พีตลอด
ใช่ใช่ใช่มันก็แค่โหมโฆษณาคุณภาพของเนื้อปลาทับทิมมันก็แค่นั้นเองมีความใกล้เคียงปลากระพงโน่นนี่นั่นเนี่ยจากปลากระพงนึ่งมะนาวมาเป็นปลาทับทิมนึ่งมะนาวก็ได้อะไรทำนองนี้คือพยายาม
คือเริ่มเปิดตัวราคาถูก ครับ
ออกข้อความออกบทความอะไรที่เอ็นเอียงเพื่อที่จะมาเชียร์ปลานิลของตัวเองเว้ยเออเออปลาทับทิมของตัวเองโทษทีนะครับอืม
เออ แล้วปลาทับทิมเนี่ยมันก็คือปลาที่มันอะไรอ่ะ มันมันเหมือนแยกพันธุ์อ่ะเพาะพันธุ์มาจากปลานิล
อืม ใช่
นะ
ถูกนะฮะ
ก็คือ คือมันสายพันธุ์เนี่ยก็เหมือนปลานิลพ่อแม่ของปลาทับทิมอ่ะ
เออเออเออ เออนะฮะ เออ เมื่อวานที่ดินแดงใช่ใช่ใช่ที่อะไรวะเห็นอ่า
บึงมักกะสัน
เออบึงมักกะสันบึงมักกะสันจับได้คนละเป็นกระสอบกระสอบเลยนะครับอืมโอเคขอบคุณมากครับพี่ประเวศครับนะขอบคุณสำหรับมิตรสหายนะครับที่ช่วยสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นการสมทบทุนค่าช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลพี่ประเวศเนาะขอบคุณมากนะครับนี่โชว์โชว์โชว์นะครับนะฮะโอเคนะครับขอบคุณเนาะ
บึงมักกะสัน
พบกันใหม่พุธหน้าครับพี่สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโชว์โชว์โชว์นี่นี่นี่บ๊ายบายโชว์เลยนะฮะขอบคุณมากขอบคุณมากนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดี